แม่ทำอะไรกับหมาหนูเนี่ยขี้เหร่มากเลยนี่มันหมาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาว
เดี๋ยวมันจะยาว
นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แม่ทำอะไรกับหมาหนูเนี่ย
เนี่ยมันร้อนยังไม่แต่งตัว
แต่งตัวอะไรมันขี้เหร่มากเลยนี่มันหมาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
พอแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาว
เดี๋ยวมันจะยาว
โอ๊ย
มันเห็บก็ไม่มีด้วย สบายตัวด้วย
นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แม่ทำอะไรกับหมาหนูเนี่ย
เนี่ยมันร้อนยังไม่แต่งตัว
แต่งตัวอะไรมันขี้เหร่มากเลยนี่มันหมาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
พอแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาว
เดี๋ยวมันจะยาว
โอ๊ย
มันเห็บก็ไม่มีด้วย สบายตัวด้วย
นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย